สวัสดีครับผมหมอมาร์คพนาวันฟาร์มนะครับ ก็มา อัปเดต แม่ในล็อกผสมนะครับ ก็ แม่นี้นะครับมีชื่อว่าแม่แจ้เพชรนะครับ เป็นลูกสาวคมพยัคฆ์นะครับ คมพยัคฆ์ของพี่ตั้มต่อชนะชัยนะครับ สายแม่ของเขาคือ ชาชักนะครับ คมพยัคฆ์ชาชักนะครับแม่นี้คู่เกิดเก่งนะครับ ค่าตัว สองหมื่นนะครับแล้วก็เก่งยกคอกนะครับ ชุดนี้ก็เลยได้ แบ่งมาพัฒนาจากพี่ตั้มนะครับ ก็มาอยู่กับผมนะครับได้ลูก ชุดหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าได้น้อยตัวนะครับได้สองตัวแต่ว่าให้ลูกกระดูกโครงสร้างดีมากนะครับ ก็ชุดนี้ผมเอาเข้ากับบิ๊กฟาสอีกหนึ่งคอกนะครับ ก็ตอนนี้ไข่ได้แปดเก้าใบแล้วนะครับนี่ครับใช้โอ่งนะครับแต่ว่าแม่นี้จะขี้ตื่นหน่อยนะครับ อาจจะไม่บินนะครับเดี๋ยวพาชม นี่ครับไข่เยอะแล้วนะครับ ก็ สำหรับพี่ๆนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็สามารถ ทักเข้ามาสอบถามนะครับหรือว่าจองได้นะครับบิ๊กฟาส บวกแม่แจ้เพชรนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ